ลงไป เอากะ
ตัวไส้แล้วก็ยีบจิกะ
บ่
เออ
สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้แม่ได้เข้าสวนเก็บดอกแคแล้วก็มะแปบไม่ลืมที่จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกัน ดอกแคดกมากๆเลยทุกคนกินแทบไม่ทัน เห็นดอกแคแล้วนึกถึงแกงส้มเนาะ และนี่ก็คือต้นฝรั่งของพ่อบ้าน ปลูกมาจะสองปีแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยทุกคน เพราะไม่ทันน้องหนอน มาจ้าทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บมะแปบกัน ตอนนี้มะแปบขึ้นเถาเลื้อยเต็มกองหลัวเลย เป็นมะแปบพันธุ์ปลาโลดมะแปบเป็นพืชตระกูลถั่ว ต้มผัดแกงจะทอดก็ได้นะทุกคน แต่มันมีกลิ่นนิดนึง วันนี้แม่จะเก็บมะแปบไปให้ยายปราณี ยิ่งเก็บก็ยิ่งมันมือ มีแต่ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่เขาเรียกว่ามะแปบปลาโลดจ้า คราวที่แล้วเก็บไปให้ทีนึง แกบอกว่าขายดีมาก แล้ววันนี้จะเก็บไปให้หมดเลยจ้า ในสวนตอนนี้คุณปู่ปลูกเพิ่มก็มีฟักทองแล้วก็มีพริกชี้ฟ้า อากาศหนาวแบบนี้ดีจริงๆเลยทุกคน รดน้ำวันละครั้งก็ยังได้เลย ตอนที่ปลูกใหม่ๆยังเป็นต้นอ่อนก็ให้น้ำบ่อยหน่อยค่ะ แต่พอต้นมันแข็งแรงแล้ว รดน้ำแค่วันละครั้ง เพราะน้ำหมอกเหมยตอนเช้าตกแรงมาก ชุ่มชื้นเย็นฉ่ำจนถึงเย็น แล้วนี่ก็คือต้นบวบหอม เห็นไหมทุกคน ไม่ทันไรก็จะเลื้อยข้ามไปบ้านคนอื่นซะแล้ว วันนี้เก็บได้เยอะมาก ได้สองกะละมังทุกคน เอามาเทใส่กระด้งผึ่งไว้ก่อน แล้วเราค่อยใส่ถุง เอาไปให้คุณยายกัน และแน่นอนกับข้าวเช้านี้จะมีน้ำพริกน้ำปูใส่มะเขือแจ้ แล้วก็ไข่ต้ม ขาดไม่ได้คือมะแปบแล้วก็ดอกแคลวก ลำแต่แต่เด้อ มาจ้าทุกคนกินข้าวอิ่มเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกัน พอทานข้าวเสร็จแม่ก็ชวนเด็กๆเดินทางเลยจ้า กว่าจะได้เดินทางก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคน วันนี้แม่ใช้ทางลัดเพราะบรรยากาศทางนี้ดีมาก ก็ปลูกข้าวนะ เป็นข้าวหอมมะลิจ้า สองข้างทางเต็มไปด้วยบรรยากาศสีเขียวทุกคน แล้วหอมต้นข้าวมากๆ คิดถึงเมื่อสิบปีที่แล้วแม่ยังเคยมาแสะหอยแถวนี้เลย บ้านแม่ทำนาปีละสองครั้ง ถึงว่าไม่มีหอยเลย แล้วนกปากห่างก็เยอะอีกด้วย เหลืออีกไม่ไกลแล้วค่ะ จะถึงบ้านคุณยาย วันนี้เตรียมของฝากมาเยอะเลย มาดูของฝากที่บ้านคุณยายกันค่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็คือของที่จะมาฝาก ยายปีวันนี้ อันนี้ก็คือถั่วแปบ แล้วก็มีหน่อไม้ดอง
ก็นั่งรอคุณยายอยู่พักใหญ่ เอ๊ะ หายไปไหนนะ เดี๋ยวเราจะแอบไปดูในครัวกัน
สวัสดีเจ้ายายปีเนี่ยอย่างกินเจ้า
จะแกงส้มปลาจอนเจ้า
โอ้ แกงส้มปลาจอนก็เจ้า
เจ้า
โอ้ใส่ปลาลำปลาเหลือพอเครื่องของยายแล้วเจ้า ปลา อันนี้เป็นปลาจอนนะเจ้าที่ฝากมาเขาแล้วนะปลาวันนี้คุณยายจะมาแกงปลาจอนให้พอนะเจ้า อันนี้ก็คือ มะเขือเทศ คุณยายจะใส่มะเขือเทศด้วยแกงส้มนะคะ มีพริกแห้งค่ะ นี่ค่ะ มีตะไคร้รากผักชี อันนี้หอมแดงหอมขาวนะคะ เออ ตอนนี้คุณยายใส่น้ำลงไปแล้ว แปบที่เอามาฝากคราวที่แล้วยายไปทำอะไร
เอาไปนึ่ง
ส่งไหมคะใช่ไหม
ขายด้วย ไป ขายตลาดนี่นะ ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
ใส่กระเทียมหอมแด
ใส่กระเทียม
ง
หอมแดง
ตะไคร้
ค่ะ
รากผักชี แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ขี้มิ้น
ขมิ้นหรือขี้มิ้นนะคะ ทางนี้จะเรียกขี้มิ้นเนาะ
กันคาว
เอากันข้าวใส่เข้าไป
ซื้อกะปิแกงลืมเลยจะไปซื้อเกลือ
โอ้โห
ผง
และวันนี้คุณยายจะแกงส้มปลาจอน ตอนนี้ก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปในครกเรียบร้อยแล้ว นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟ เอาเลยจ้ะคุณยาย เริ่มบรรเลงเลย เมื่อพริกแกงเริ่มเข้าที่ น้ำก็เดือดรอแล้ว คุณยายบอกว่าตำให้แหลกๆ ให้ละเอียดไปเลย ของอร่อยต้องใจเย็นๆเนาะ ดูท่าว่าตอนนี้คุณยายคงจะเมื่อย ที่นี่เขาจะชอบใช้ครกไม้กัน เพราะมันเบา หยิบจับสะดวก ละมือจากครกก็มาหั่นมะนาว บีบๆคั้นๆให้ได้น้ำ และไม่พอเพียงแค่นั้น ใส่มะอึกแล้วก็มะเขือเทศลงไปด้วย ตอนนี้เครื่องเปรี้ยวของเราก็เสร็จเรียบร้อย ขอขยับครกสากอีกสักหน่อย พริกแกงตำนัวได้ที่ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า
เอ่อสูตรเนี่ยเหรอ สูตรเด็ดเคล็ดลับ ล้างซากตัว
ล้างครก
ล้างโคกตัวเอา
ใส่น้ำมะนาว
อืม
พริกแกงใส่ลงไปแล้วตามด้วยน้ำมะนาว ต่อไปคุณยายก็จะมาหั่นมะเขือเทศแล้วก็มะอึกใส่ตามลงไป เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมให้กับแกงหม้อนี้ หั่นซอยเรียบร้อยเทตามลงไปในหม้อเลย น้ำแกงสีเหลืองจากขมิ้นเพิ่มสีสันด้วยมะเขือเทศแล้วก็มะอึก
จวดเชียวจะได้ยาย
น่าทานไหมคะทุกคน ในขณะที่ภาคก็แอบน้ำลายสอไป เพราะจำกลิ่นและรสชาติตอนนั้นได้ ปลาจอนทรายที่คุณยายล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทำการเทลงไปในหม้อที่มีน้ำแกงเข้มข้น หิวข้าวค่ะหิวข้าว
ยายใส่ลงไปแล้วป๊อที่ถูก
เวลาได้ปลาจอนทรายมาแม่ก็จะฝากมาให้คุณยาย เพื่อให้คุณยายแกงส้มให้ แกงส้มแบบโบราณอร่อยๆต้องฝีมือคุณยาย เพิ่มความหอมให้กับแกงส้มโดยผักชีและต้นหอม
อื้อหือหอมมากๆ
นะ ต้มหมูเขาเต็มถุง
น้ำแกงเริ่มเดือด คุณยายก็ปรุงผงชู น้ำปลาร้าตามลงไปเพิ่มความนัวอีกนิด หลังจากนั้นชิมจ้า
ส้มมาก จัดจานขนาดกะ
อืมเดี๋ยวจิ้มกันหนึ่งอ่ะ
เออใส่ลงไปค่ะ ผักต้นผักชี
แกงส้มแล้วแต่บางบ้านก็ใส่ผักชี บางบ้านก็ใส่ก้มก้อหรือใบแมงลัก แกงส้มวันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงส้มน่าทานไหมล่ะคะทุกคน ยิ่งเป็นข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวจ้ำแกงก็ยังได้ และตอนนี้คุณยายก็สาละวนกับการตักแกงให้ลูกเขย
คนเดียวบ่ลูกเขาสั่งเธอแต่
เฮ้ยเรามันดี
คุณนะโอ้ย
อ่า
ตัดช็อตนี้ทิ้งเลยนะ พอพอพออย่าไล่อย่าไล่โพดโพพอพอ
ตักแกงส้มเรียบร้อยก็หันมาตักน้ำยาปลากระป๋อง โอ้โห วันนี้เราได้กับข้าวเยอะเลย ถึงแม้จะเป็นกับข้าวบ้านๆ ห้องครัวเล็กๆ บ้านหลังน้อยๆ แต่เชื่อไหมคะว่ามีความสุขมากๆ กลับบ้านมาเมื่อไหร่ได้ความสุขกลับไปเมื่อนั้น และแม่ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า